ทุกวันนี้สองคนนี้ได้เสียเงินไปตลาดซื้ออาหารมาทำของกินบ้างไหมโอ้เสื้อซื้อ,อ,อแต่เรา้อเว่าเราเขาทะเขาจะไปเอาผัก oh. เอาญ้าแถวนี้มาทำงางเราเอา,เอามาได้ประ,ประมาณ70%บตครับ <Hey. S 2> ใ,นในที่นี้มันเราเพิ่งเริ่มอนะจริงๆเราเพิ่งเริ่มแบบปลูกผักจกริงๆประมาณปีหนึ่งครับเ hmm. พราะฉะนั้นมันยังมีไม่เยอะ ขามีบ้านต้นไม้ด้วยนะ<ช>ขอ,อยาาไปดูหน่อยได้ไหมได้เลยค่<ฮ>ะห้องนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรครับเป็นห้องนั่งสมาธิข้างบนค่ะข้างบนไว้นั่งสมาธิแล้วก็เอาไว้อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เหรอก็จร,จริงๆเราใช้ข้างบนอย่างเดียวอันนี้เป็นแบบเดคอเรทีฟใช่ครับ แล้วข้างบนเขาเอาไว้นั่งสมาธิพูดรวมๆเลยบ้านหลังเนี้ยนะคุณใช้งบไปประมาณสักเท่าไหร่เอาเป็นตัวเลขตัวเลขแบบเล็กๆโอ้โหเราแบบค่อยๆทำอ่ะพี่แบบแล้วมันของเราอยู่แล้วไหมของบ้านพ่อคุณพ่อค่ะโอ้สบายแล้วเราต้องทำรั้วใหม่เหมือนเลยทำแลนด์สเคปใหม่ทำอะไรใหม่ทุกอย่างอย่างเงี้ยรั้วก็เป็นล้านแล้วมั้ยพี่ทายพี่ทายรั้วน่าจะให้สัก ล้านห้าประมาณนั้นใช่ไหมใกล้เคียงใกล้เคียงไม่รวมรั้วกันซอมบี้นะไอ้รั้วใหญ่รวมๆเท่าไัร่สักสิบยี่สิบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสิบหวถ้าสิบสิบหัวได้ได้ขนาดนี้ถือว่า เหมาะกับบ้านยุคใหม่มากเลยนะถือว่าเป็นบ้านขนาดกลางครับไปเดี๋ยวไปดูดูว่าตรงนี้เป็นโซนอะไรครับเนี่ยนี่ออฟฟิศเหรอใช่ครับที่่ำงงานที่ทำงานของคุณทั้งสองเลยก็ใช้เป็นโต๊ะยาวไม่มีของใครของมัน สลับสับเปลี่ยนกันใช้เนี่ยครับนั่งคนละใช่หนูจะนั่งหนูนั่งก่อนเลอันนี้ของของแก้วอยู่นี่ของนี้อยู่นู่นเอาไว้แล้วเวลาทำงานเนี่ยตัดต่ออะไรต่อเราต้องจับมือกันไหมต้องมีกันนิดเลยนี่เลยแกะย่ำนะแกะย่ำต้องไม่ได้ไม่เออบางทีก็จับตูดด้วยได้ได้ได้เอาเนี่ยอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงไปเนาะ เขาหนึกกันมากเลยนะติดหนึกมากเลยนี่ใครติดใครดีกว่าโทนี่ติดแก้วหรือแก้วติดโทนี่ผมติดแก้วติดทั้งคู่แหละหนูว่าก็มีนี่ให้ดูก่อนมันกี่ปีแล้วฮะมันกี่ปีแล้วคุณยังเขินใจเองอยู่อีกกี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วโอ้โหน่าจะเป็นแฟนนะห้าปั้น่าจะห้าปีหนูว่าสองพันสี่เอาแล้วสองพันสี่ปั้นวะ ตีไปห้าช่างงานจะมีไม่เป็นไรห้าปีสียห้าปีเียงกันไปตรงเนี้ยคนดูจะสนุกเวลาเราเกินไม่หรอเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยไม่ได้ดูไม่มีมีเวลาเซอร์ไพรส์อะไรกันม้างไหมไม่ค่อยเนาะส่วนใหญ่จะแบบบอกเลยอ่ะว่าแบบโอเคอยากได้อะไรอะไรช่วงวันเกิดก็พากันไปนวดไปอะไรเงี้ยครับนวดใช่นวดหน้าอะไรเงี้ยคือ้วยความเขาติดติดกันมากอ่ะคุณชอบอะไรในตัวแก้วทุกอย่างเลยครับแก้วชอบอะไรในตัวโทนี่อ่ะ ถามจริงคือทำไมคุณแบบหนึบกันจังวะไม่แล้วดูชอบอะไรคล้ายกันอีกเออมันหนูว่าโชคดีที่เราแบบดันชอบอะไรที่มันแบบไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็ไม่ได้แบบผู้หญิงผู้หญิงที่แบบชอบทําเล็บชอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ชอบทำสวนใช่ชอบชอบด้วยกันเนี่ยที่ที่ทำสวนตรงนี้ก็คือช่วยกันทำเอ้ยใครใครทำงานบ้าน ทำกันเองแล้วแต่โซนฮะอย่างอย่างถ้าเกิดในครัวเป็นแก้วถ้าเกิดเสื้อผ้าเป็นผมนี่ครับมีแม่บ้านไหมไม่มีทากันเองมันเป็นส่วนนึรืองการดูแลสุขภาพพี่ถ้าเกิดเราขยับตัวเราออกกำลังกายมันถือเป็นการออกกำลังกายไม่ต้องเข้ายิมและในเมื่อเขาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแล้วทํากันเองหมดเลยเราก็ต้องมีของที่มาช่วยจัดการเรื่องของความสกปรกที่มันต้องมีขยะอ้หน้าบ้านมันต้องมีขยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสะอาดสิ่งที่เราจะมอบให้ไปเอามาสิไปไปหยิบมาเริ่ไปหยิบมานี่นี่นี่ มาเดี๋ยวลุงพูดให้อันน้ตาลุงแล้วตาลุงแล้วอันนี้นะที่นํามามอบให้นะครับคือชุดกิฟต์เซ็ตถุงขยะแชมเปียนครับเป็นแบบม้วนนะครับมีกลิ่นหอมหลายกลิ่นนี่มีทั้งกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นแอปเปิลนะครับแพ็กเกจเป็นรูปคุณโตโน่แบบนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นครับใช่แล้วครับสิ่งที่มอบให้นี้ใช้งานง่ายด้วยนะครับแถมยังมีเชือกมัดปากถุงสมมุติคุณจะมาถึงปุ๊บแล้วก็คุณก็ตะโกนก่อนว่า แก้วแก้วผมเก,ก็บห้องนี้เองนะคุณจะบัดมาปุ๊บคุณดูมีเชือกมัดปากถุงแล <c oughs> <c oughs> ้วพอคุณใส่ขยะเข้าไปเต็ม oh ที oh ่เ oh รียบร้อยแล้วคุณก็ปิดปิดปิดปุ๊บแล้วคุณดึงได้เลยโบเก่แล้วก็มัดได้เลยครับผมมันใช่ไหมใช่ไมไมัดอย่างนี้ไม่เคยดูว่าไงดิเอาคู ครับแก้ไม่เป็นไรอันนี้เราถึงต้องประชาสัมพันธ์ให้คนไนไลนอยู่ห้องไหนก็หอมต้องถุงหอมแชมเปี้ยนครับวันนี้มอบให้คุณโทนี่แล้วน้องแก้วไปเลยครับ อยู่ข้างในนี่ก็คือผักสลัดเหรอหรืออะไรไมโครกรีนครับไมโครกรีนก็คือเรากินตอนที่มันเพิ่งเพิ่งแตกใบจริงออกมา2ใบอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็กินเราก็ต้องเล็มก็เล็มตัดออก นี่คือคุณเป็นคุณเป็นคุณเป็นคุณหมอหรือคุณเป็นอะไรครับเนี่ยไม่ทำซูชิเซอร์เจนเซอร์เจนเนี่นเยเวลาเวลาเอาไว้เลมอเอาไว้เมื่อเล่มอย่าง เอาจลนิชีลนิดไปคือมันมีดีเทลเนอะคคือเป็นของอันนี้หรือว่าอันนี้เป็นของตัวปลาใช่แล้วคุณตีกันบ่อยไหมที่คุณต้องเอาที่ปักเซตหน้าะไรอ๋อนี่ปักเซตหน้าเหรอคึ้รหัวเนี่ยปักเซตหน้าเะตหน้าใช่ไหมตอนเย็นๆอย่างงี้ใช่ไหมตัวบวมาดินไว้อไดินมันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานด้วยไหมเกี่ยวกับว่าไอ้ตรงเนี้พี่ นี้ glass house อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันเป็นพลังงานบ้านที่มีห่วงจุ้ยดีต้องมีแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะๆอไม่ใช่หลอดไฟนี่อันนี้ของเขาเนี่ยเขาดีตั้งแต่สุดนี่ไปถึงสุดนู้นเลยมนดูคืออะไรอ่ะห้องครัวไปสิไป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 บ้านคุณมา มาบ้านคุณแล้วมันสนุกอะอคือวิวธีวิธีการมอมันก็แปลกมากนะเออค,คุณบอกว่าเรื่องเจอร์นี่คืออะไรอะอธิบายหน่อยสิเจอร์นี่ก็คือหมายถึงว่าเราเราคิดรูทว่าเราจะเดินทางเข้าบ้านยังไงเห็นอะไรก่อน<ม>แล้วก็จะต้องรู้สึกอะไรกับตรงส่วนไหนอะไรเงี้ยครับต้องต้องรู้สึกอ,อะไรกับส่วนไหนคือเราใหม่ เราชอบดีไซน์อะเราชอบเราชอบดีไซน์บ้านทํางานร่วมกับทางทางสาบนิกแหละครับว่าโอเคถ้าเกิดตัวบ้านมันเป็นลักษณะยาวแบบเนี้เราจะซอยมันยังไงบ้างดีไซน์มาแบบเด็กนอกไงเด็กนอกมันต้องดีไซน์มาจากกระดากระดมาบูธรูมบูธรูมแล้วก็อ่าใช่ป่ะเจอ์นี้นั่นคือเจอ์นี่